สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มาพบกับ เก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับจะพาพี่น้อง FC ตามต่อเลขของพ่อแสวงครับพี่น้องเนาะครับ เลขรัฐบาลไทยของพ่อแสวงงวดวันที่ 16 พฤษภาคมครับ หลังจากที่พ่อว่างตัวเลขไว้ให้แล้วคลิปแรกครับผมครับพ่อจะมาเน้นย้ำคัดเน้นๆแล้วก็ จับ 3 ตัวให้พร้อมครับผมงวดนี้คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังเลขพ่อแสวง เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อแสวงครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังเลขพ่อแสวงกันเลยครับ พ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อแสวงครับผม
ครับผม
ครับวันนี้พ่อก็จะมา คัดเลขหรือว่าเน้นย้ำเลขให้ครับผม สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยครับผม ครับ ตัวเลข มีการเปลี่ยนแปลงบ่ครับพ่อ
บ่ตัวเก่าตัวเก่า
ตัวเก่าแต่ว่าจะมาเน้นให้บ่ครับผม
มาเรียนอะไร
ครับ
เรียนสามคู่พอแล้ว
ครับเดี๋ยวแล้วครับพ่อ ครับคลิปแรกที่พ่อให้ก็คือ มาครบบนล่าง789012ครับผม
ครับ
789012ครับ เน้นที่9012ต้องมาเนาะพ่อเนาะ ครับ วันนี้ก็ พอจับให้มี8หางครับผม8หางมีเปลี่ยนแปลงบ่ครับผมหรือเพิ่มเติมบ่ครับพ่อ
มีอยู่เปลี่ยนแปลงอยู่ เพิ่มเติมอยู่ แต่ว่าสิตัดใน8ชุดเหลืออยู่2ชุด
โอ้ครับผม
ใจมากแต่ว่ามันจะแม่นบ่ฮู้ดอก
ครับ
แต่ว่าใจมันมักอยู่นะมันคิดมักอยู่นะ
ชุดเต็มก็จะมี79 70 71 72 89 80 81 82ครับผม
ครับ
นี่ชุดเต็มที่พอว่างไว้ให้ครับผมคลิปแรก วันนี้สิมี
เด่นบัดนี้เด่นศูนย์คือ0กับ1
อ๋อ
ที่
9 9012นี่เด่นสุดก็คือ0กับ 1ครับผม
0กับ1 อัน0มาไงเพิ่มเติมไป02 03 04มีแค่นั้น
อ๋อครับผม ถ้า0มา เพิ่มเติม02 03 04ครับผม
ชุดเก่าเหลือ70กับ71
70กับ71
เน้นไปเลย
ครับ
71ตัวเดียว17ตัวเดียว
71 17ตัวเดียว
3ตัว127
127
117
117
217
217
227อันนี้กัน
227
ตัวกันคือ227กับ427
ครับผม227 427
ตัวกัน กันสองชุดเน้นสามชุด
อันตัวแรกพ่อให้ยังครับผม427บ่
ครับให้127
พอ127
117
โอเคครับผมแล้วก็217
217
227ครับผม
427ตัวกัน
ครับ
มักจะของก็ซื้อหรอก
นี่ครับ มัก17เนี่ยเนาะพ่อเนาะ
1771นี่ละ
ครับ นี่คือเลข3ตัวของพ่อเด้อครับผมจับให้ ครับชุดเต็มก็ หาว่างไว้ให้พี่น้อง FC แล้วครับผมแต่ว่าเพิ่นก็มาเน้นที่7071เน้นคักคือ71ครับผม กลับด้วยครับผม7117นี่แหละครับพี่น้องเนาะ เลขเด่นเพิ่น ผาดยากได้ครับผม ครับบ่ว่าไทยหรือว่าลาวครับ เลขสูตรเลขเด่นเพิ่นนี่ครับ หลักร้อยก็ มีที่คลิปแรกพอก็มี1มี4มี6ครับผม แต่ว่า ก็มีเพิ่มเติมมา2แล้วก็4ครับผม2อย่างเดียวครับ
ครับสองอย่างเดียว
2อย่างเดียวครับหลักร้อยที่พอว่างไว้ก็มี1 4 2แล้วก็6ด้วยครับผม แต่ว่า6ก็บ่ได้จับนะพี่น้องเนาะ ครับ นี่แหละครับผม7นี่ส้นหลายสูตรบ่พอ
เจ็ดมันเด่นมาเจ็ดไหม
7มาเด่นเด้อครับผม
ตัวเบิ้งเพิ่นก็บ่เคยมีเจ็ดหรอกแต่พ่อมาเจ็ดแล้วเลยเลข
ครับ พอมัก7ก็มาจับใส่0กับ1นี่แหละครับผมที่เป็นเลขเด่นเพิ่น ครับ แต่ว่าอยู่ในเลขตั้งหลักก็มีอยู่แล้วเด้อครับพี่น้อง7 8 9 0 1 2ครับผม ครับ7นี่มีอยู่แล้วครับ เอาพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภนำพ่อแสวงครับผม เพราะว่าสูตรนี้พอเดินดีเด้อครับผม รุดยากเนาะพี่น้องเนาะว่าหันกับเขา56 65ว่าเนาะแต่ว่าบ่ได้จับไปซื้อ ครับ
บ่ได้ <coughs> มักจะวิ่งวิ่งรถ
ครับ
เพื่อนเขาตัวอื่น <laughs>
นี่แหละครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาครับ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อครับพี่น้องบนล่างครับ บนล่างกลับด้วยครับ เอาเก่ามาเชียร์สิรบกวนพอแสวงซ้ำนี้เด้อครับผม
ครับ
ครับพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมลำลำรวยๆเป็นน้ำกันครับ
ครับ ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม โค้งสุดท้ายเลขพ่อแสวงครับพี่น้องเนาะครับโค้งสุดท้ายพ่อแสวงครับชุดเดิมที่พ่อว่างไว้ให้เลขเด่นกะยังเป็นตัวเก่าครับพี่น้องครับผม 789 012 ครับ คลิปนี้พอมาย่ำจากที่เน้นให้9012 ต้องมาเพิ่นกะมาขีดเส้นเหลืออยู่0กับ1เด้อครับผม0กับ1ตัวเน้นครับ แล้วก็จับคู่ก็มาเชียร์ได้เอาเลขที่ว่างไว้ในคลิปก่อนครับผม8หางมาพอกับมาเน้นให้คือ70กับ71ครับ70กับ71ครับพี่น้องเนาะแล้วก็เน้นสุดๆคือ71เด้อครับผม71ส่วนถ้าเพิ่มเติมถ้ามี0มากครับผมครับเพราะว่า0ก็มาแรงครับพี่น้องเนาะเพิ่นเน้น0กับ1นอกจาก70แล้วก็จะมี02 03แล้วก็04ครับผมกลับด้วยครับนี่คือถ้า0มาครับในส่วนเลข3ตัวพอกระดึง71ออกมาครับพี่น้องเนาะ71ก็จะเป็นเลขมีเอาหลักร้อยไปใส่คือครับผมก็มี1 4 2 6ครับผมหลักร้อยของเพิ่นครับก็จะเป็นเลข3ตัวมีอยู่4หางแล้วก็ตัวกันอีก2หางครับผมครับก็จะมี1 2 7 1 1 7 2 1 7 2 2 7ครับผม2 2 7นี่กันแล้วนะครับผมเน้น3กัน2ครับผมกับกัน2 2 7และ4 2 7ครับสำหรับตัวเน้นก็มี1 2 7 1 1 7 2 1 7ครับเอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาแชร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยได้เงินไปน้ำกันงวดวันที่16พฤษภาคม66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ